และนี่คือวิธีการล่ามังกรที่ถูกต้อง และสามารถปิดจบมังกรได้อย่างง่ายดายเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ โดยขั้นตอนแรกให้เรายิงน้ำแข็งข้างๆรอไว้ก่อนครับ มันจะได้กระสุนเขียวและกระสุนเจ็ดแล้วก็ยาอีกจำนวนหนึ่ง
ยิงน้ำแข็งรอไว้เลยนะ
และเทคนิคที่สำคัญในการยิงมังกร ถ้าเรายิงแบบไม่ต้องขึ้น scope นะครับ เพราะว่าการยิงแบบขึ้น scope จะทำให้ไม่เห็น pattern ในการโจมตีของมังกรครับ ดังนั้นการยิงแบบไม่ขึ้น scope ก็จะได้ผลมากกว่า เราจะได้เห็นการโจมตีของมังกรและหลบได้ทันครับ จุดสำคัญในการต่อสู้กับมังกร ให้เราจำ pattern การโจมตีของมังกรให้ดี แล้วอีกหนึ่งเทคนิคง่ายๆ ให้เราพยายามมองที่พื้นบ่อยๆครับ เราจะเห็นวิธีการโจมตีของมังกร ให้เราทำการเก็บปืนและวิ่งหลบให้ทันครับ
มันอ้าปากแล้ววิ่งวิ่งวิ่งอย่ายิงวิ่ง
และผมเชื่อว่า skill นี้ก็จะเป็น skill ไม้เด็ดที่ทำให้หลาย ๆ คนตายเพราะมังกรบ่อยมาก เรามาแกะ pattern การโจมตีลิ่มน้ำแข็งที่ตกจากฟากฟ้ากันดีกว่านะครับ ก่อนที่มังกรจะใช้ skill ลิ่มน้ำแข็งเพื่อนๆจะเห็นว่ามันย่อตัวลงมานะครับ แล้วคลานราบลงกับพื้น โดยหลังจากที่มังกรย่อตัวลงไปจะใช้เวลา สอง วินาทีก่อนที่ skill ลิ่มน้ำแข็งแรกจะตกลงมาใส่พื้นนะครับ และอีกหนึ่งจุดสังเกตนั่นก็คือวงกลมสีฟ้าที่ลิ่มน้ำแข็งจะตกใส่ตัวเรา ซึ่งเราจะสังเกตได้จากบนพื้น ถ้าเราเห็นแบบนี้ให้เราเก็บปืนแล้ววิ่งอย่างเดียวครับ อีกหนึ่ง pattern ที่สำคัญที่เราจะถูกโจมตีจากมังกร ในขณะที่มังกรบินขึ้นสู่ท้องฟ้า มันจะทำการชาร์จพลัง และโจมตีใส่เรานะครับ หลายคนโฟกัสที่การยิงจนมากเกินไป โดยไม่ทันระวังตัว วิธีทางแก้นั่นก็คือ ในขณะที่มังกรลอยขึ้นฟ้าให้เรายิงเป็นจังหวะนะครับ แล้วสลับกลับมามองที่พื้น เพื่อจะได้เห็นนะครับว่าวิถีการโจมตีของเจ้ามังกรมันโจมตีไปทิศทางใด และก็หลบก่อนนะครับ โดยหัวใจสำคัญของการโจมตีมังกรให้สำเร็จ ไม่ใช่การที่เราจะยิงใส่รัวๆอย่างเดียว แต่หัวใจหลักสำคัญนั่นก็คือการป้องกันตัวเองไม่ให้โดนโจมตีจนตายก่อนนะครับ
<laughs> เสียงใครวะ
เฮ้ย ใครร้อง
น้องแกร้องน้องแกร้อง วิ่งวิ่งวิ่งอย่ายิงวิ่งอย่ายิง
เฮ้ย เอ้ย จะเสร็จอยู่แล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
จะเห็นได้ว่า skill ลิ่มน้ำแข็งค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆ ทีมผมทั้ง สาม คนถูกการโจมตีจากลิ่มน้ำแข็งตายด้วยวิธีเดียวกันทั้ง สาม คนเลยนะครับ และตอนนี้เหลือผมโซโล่เพียงคนเดียว และผมจะสามารถทำสำเร็จหรือไม่ ผมจะ speed คลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ
I'm recalling a teammate.
ดูนะมันกระทืบพื้นเลยนะครับดูนะครับที่มันก็นี่เข้ามาครับไอ้น้ำแข็งที่มันเข้ามาหาเรานะครับน้องๆดูนะครับดูนะครับ นี่ครับพี่กระโดดหลบได้หมดเลยครับนี่ครับน้องๆดูครับ
เรียกเพื่อนกลับไปได้นะ
แตกแล้วนะครับ เนี่ยมันย่อนะครับมันย่ออย่างนี้วิ่งนะครับมันย่ออย่างนี้วิ่งนะครับน้องๆมันย่อคออย่างนี้วิ่งนะครับให้วิ่งเลยนะครับ
จริงเหรอ ไม่งั้นจะบอกว่าไป ลุยกันเลย
แตกแล้วนะครับ
สรุปออกไม่ได้
ดูจังหวะดีนะครับ
โอ้โห
นี่ครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แตกแล้วนะครับอีกอันเดียวครับ ย่อคอยนะครับวิ่งครับน้องๆ
นานมากเลยแบบไม่ไม่แตก
พอเรายิงน้ำแข็งที่ติดตัวกับมังกรออกจนหมด จะเหลือเลือดมังกรอีกเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์
เหลือปีกเดียว เนี่ยแล้วยิงกูโอเคขอบคุณมากครับน้อง
และวิธีที่ง่ายที่สุดในการจัดการมังกรนั่นก็คือ รอให้ทีมอื่นจัดการให้ใกล้จะตายก่อนนะครับ แล้วค่อยมาแจมแบบนี้อย่างที่ผมโดน นั่นแหละครับ